เยสระทึกมากเก่งมากบอกเลย สวัสดีครับผมมิตรการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีชาวคอหนังทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Jurassic World นะครับก็เป็นหนังไดโนเสาร์ที่แฟนๆเนี่ยโหรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับประมาณ สิบสี่สิบห้า ปีนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนหนังเรื่องนี้ตัวยงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนี่ยมีโอกาสได้ดูตั้งแต่สมัยวัยเด็กนะครับก็นานมากนะครับเนื้อเรื่องก็เลยจำไม่ค่อยจะได้นะฮะก็ก่อนจะมาดูภาคนี้ก็ไม่ได้ทำการบ้านหนึ่ง สอง สามมาก่อนด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับเพราะว่าภาคนี้ดูเหมือนเนื้อเรื่องจะไม่ค่อยไปเชื่อมต่ออะไรกับภาคเก่าๆสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยดูแล้วรู้เรื่องนะฮะดูง่ายนะฮะความรู้สึกหลังจากที่ดูนะครับสำหรับผมเนี่ยโหต้องบอกว่าเป็นหนังที่ทำออกมาดูแล้วสนุกมากนะครับลุ้นมากลุ้นระทึกตลอดทั้งเรื่องนะฮะยังคิดอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหผมมาดูหนังสยองขวัญหนังผีหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งตกใจหรือว่าเก่งลุ้นเก่งตลอดทั้งเรื่องเลยหนังเนี่ยจัดเต็มมาทางด้านบันเทิงล้วนๆนะครับดูแล้วนี่ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบนะครับโอ้โหไม่มีฉากอื่นเหนื่อยให้เห็นเลยนะฮะเล่าเรื่องนี่ตื่นเต้นระทึกตลอดทั้งเรื่องตั้งแต่เริ่มเลยอะผมว่าเป็นหนังที่จัดความระทึกมาอย่าง non-stop เลยโอ้โหความบันเทิงนี่ล้นเหลือจริงๆครับสำหรับหนังเรื่องนี้จุดเด่นในเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นพวก ซี จี ไดโนเสาร์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าทำออกมาได้อย่างแนบเนียนเลยนะครับผมตาผมเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะว่าไดโนเสาร์ในเรื่องเนี่ยมันเป็นตัวจริงหรือแค่ ซี จี นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเหมือนมากๆนะฮะก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับที่ทำออกมาแล้วแบบทำให้อารมณ์ของหนังเนี่ยมันดูแล้วสมบูรณ์สุดๆนะฮะในเรื่องของภาพครับหนังแนวนี้นะครับโอ้โหไม่ต้องสืบเลยนะครับ ซี จี นี่ทำออกมาได้แนบเนียนแล้วอ่ะคือแบบมันเติมเต็มจริงๆนะฮะทำให้หนังมันสมบูรณ์นะฮะเนื้อเรื่องของภาคนี้ผมว่าแอบจะไปคล้ายกับภาคหนึ่งของ Jurassic Park นิดนึงนะครับอาจจะทำออกมาเพื่อเป็นการเคารพหนังต้นฉบับของเขานะฮะก็ ดูแล้วหลายๆฉากเนี่ยมีอะไรแอบไปนึกถึง Jurassic Park นิดนึงนะฮะส่วนบทเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับในเรื่องเนี่ยแทบจะไม่มีจุดไหนเนี่ยมันเป็นแบบจุดเสียหรือว่าทำให้แบบดูแล้วน่าเบื่อนะฮะหนังเนี่ยดำเนินสนุกตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องนะฮะส่วนนักแสดงนะครับผมว่าก็งั้นๆนะฮะแสดงได้ดีทุกคนนะฮะแต่ก็ต้องชมคริส แพรตนะฮะโอ้โหมาไกลมากนะครับจากพระเอก Guardian of Galaxy นะฮะเรื่องนี้ก็ตอกย้ำไปอีกนะครับว่าเขาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นพระเอกชั้นนำของฮอลลีวูดคนหนึ่งแล้วนะครับผมโอ้โหแสดงได้คือมากๆนะฮะจากเมื่อก่อนเนี่ยเคยอ้วนเฟะนะฮะตอนนี้ก็ฟิตหุ่นโอ้โหเป๊ะมากๆนะฮะ แม่สุดยอดจริงๆก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปดูหนังภาคเก่าๆมาเทียบกันนะครับเออเลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังเรื่องใหม่ที่แบบทำออกมาได้สมบูรณ์สุดๆนะครับดูแล้วมันสนุกอ่ะมันฟินอ่ะอิ่มกับตัวหนังจริงๆนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของหนังเรื่องนี้ผมว่าก็คงคุ้มค่ากับสมกับการรอคอยนะครับรอเป็นสิบปีอ่ะทำออกมาได้ฟินแบบนี้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นคิดยังไงนะฮะสำหรับผมนะให้ไปเลยแล้วกันนะครับเรื่องนี้สิบเต็มสิบนะครับสำหรับความระทึกล้วนๆนะฮะโอ้โหดูไประทึกจริงๆ มาถึงช่วงแตกประเด็นนะครับ ช่วงนี้จะมี spoil เล็กน้อยนะครับ พูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนัง Jurassic World นิดนึงนะครับผม ผมชอบฉากที่ไดโนเสาร์คอยาวตายอ่ะที่พระเอกกับนางเอกไปเห็นนะโอ้โห เห็นแล้วสะเทือนใจชะมัดเลยอ่ะแบบ ตายได้แบบน่าสงสารเนาะดูแล้วแม่ง ซึ้งว่ะฉากเนี้ย และก็ฉากที่เด็กสองคนน่ะตัวเอกในเรื่องอ่ะหลงเข้าไปใน Jurassic Park เก่าอ่ะถ้าผมว่าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Jurassic Park เนี่ยคงจะขนลุกกับฉากนี้ไม่น้อยนะฮะขนาดผมเนี่ยรู้สึกว่าผมมันจะดูภาคหนึ่งเยอะกว่าภาคอื่นนะครับพอดูฉากนี้เนี่ยก็ขนลุกตามนะฮะขนาดผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังเรื่องนี้นะฮะยังแบบชอบเลยฉากเนี้ยเยสตอนท้ายนี่ตอนที่ปล่อยทีเล็กออกมาจากกรงเนี่ยโหขนลุกสุดๆนะครับสำหรับฉากเนี้ยผมไปอ่านดูนะครับเขาบอกว่าเป็นทีเล็กจากภาคแรกนะครับโอ้โหยิ่งทำให้ฟินขนลุกไปใหญ่นะฮะ ตอนแรกก็คิดอยู่ในใจนะโอ้ภาคนี้จะไม่มีทีเล็กแล้วหรือวะโอ้โหออกมาได้อย่าง อลังการเลยนะครับโอ้โหชอบชอบแล้วก็ชอบฉากฟัดกันระหว่างทีเล็กกับอินโดมินัสเล็กนะฮะชอบมากนะครับแม้จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับแต่ผมว่าทำหนังก็อดซิลล่าเนี่ยกลายเป็นดูหนังกิงกองเลยนะครับเพราะว่าสองตัวนี้แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ฟัดกันมันมากฮะหนังก็อดซิลล่านี่กิงกองไปเลยอ่ะตอนจบอินโดมินัสเล็กตายง่ายชิบหายอะไรวะอยู่ดีก็ไอโดนไอตัวใต้น้ำนะครับงาบไปฟาดนะฮะงาบไปแดกซะอย่างนั้นนะโอ้โหเทพทั้งเรื่องอ่ะแสดงว่าไอตัวใต้น้ำเนี่ยโอ้โหน่าจะโหดมากๆนะครับถ้าแม่งเดินได้นะผมว่าน่าจะเอาอยู่ยากอ่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวกว่าอีกอ่ะตอนจบนะฮะทีเล็กก็โอ้โหหลุดไปแล้วครับหลุดไปจากกรงแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน park นะฮะส่วนด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์จีนก็หนีไปได้อย่างนี้ต้องมีภาคต่อแน่นอนนะฮะก็รอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องใหม่ใน Jurassic World นะฮะว่าเนื้อเรื่องต่อไปมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่คือการรีวิวบ้านๆสไตล์บิตกัสของผมเองนะฮะก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะฮะแล้วก็รอชมคลิปรีวิวเรื่องอื่นในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ